โอ้สุดยอดเนาะง่ายเนาะ
จ้า มีดอย่างยากอยู่ได้พูดคือบ่เอาทางคุณ
ทางนี้เหรอ
จ้าเอาแต่แกเจ้า แมงกินเนาะเถอะเพราะว่าเพิ่นหวานได้สั่น
จ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขคนสุขคนจ้าถ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า บ่าวต้อม
สวัสดีครับ พามาขุดเห็ดปลวกหัวดำอีกแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม All New Channel เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า นี่จ้าพี่น้องดอกเห็ด ดอกงามก็ขนาดเลยค่ะ ก็จ้ะ เดี๋ยวเด้อถ่ายให้พี่น้องก็เด้อบ่าวต้อมเด้อ เดี๋ยวพี่น้องสิถามว่าเอ้าคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแน่สิวะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้า พี่น้องก็อาจจะเห็นนะจ๊ะ จ้ะ เก็บแล้วค่ะ
ทำมาใหม่แล้วเด้อพี่น้อง ทำมาเรียบร้อยแล้วเสียม อืม อืมจะได้เนาะลุงเนาะ สวยๆเนาะสาวลุงเนาะ
จ้าจ้า
ทำมาเรียบร้อยแล้ว ลงมาเสียบปั๊บ งัดปุ๊บ
ง่ายกว่าเดิมมันบ่บัดนี้
เสียบปั๊บงัดปุ๊บ โอ้สุดยอดเนาะง่ายเนาะ
จ้า มีดอย่างยากอยู่ได้พูดคือบ่เอาทางคุณ
ทางนี้เหรอ
จ้าเอาแต่แกเจ้าแหละ
บ่ต้อมลงคลิปไปไม่ทันไรเลย พี่น้องคอมเมนต์มาจองจองสี่โล <laughs> สวยจ้ะ ยังน้อยอยู่เนาะสลุงเนาะ
จ้า
อยากให้เยอะๆกว่านี้ก่อนค่อยเปิดรับออเดอร์เนาะสลุง
พอจะลงคลิปเรียวไปกับเพื่อนก็สั่งคือกันนะ เอามาให้กินแน่เพื่อนว่า
<laughs>
ส่งที่กรุงเทพเลยว่าสั่น
สวยๆจ้า
งามๆจ้ะ เบิ่งเอาจ้ะพี่น้อง
ว้าย จะเต็มตะกร้าอีกแล้ว
ขาบ่ยาวคือเห็ดปวกใหญ่เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า แบบนี้กำลังหวานแล้วเนาะทะลุเนาะ
จ้ารุ่นนี้แหละแซ่บ
อุ้ยกลิ่นหอมขนาดเลย
หอมอย่างวะพอได้จับแค่นั้นละจ้ะ
สวยๆจ้ะบัดต้อมอยากให้โทรศัพท์ มีมีปุ่มรับกลิ่นเนาะสลุงเนาะ
<laughs> ก็สิหอมฮอดพี่ฮอดน้องบ่
คือจะหอม หอม
ไปเอาจุ่มพี่ลง ขาบ่ยาวคือเห็ดปวกหัวดำใหญ่
ไม่เอาไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
เอาไว้ทำเชื่อจ้ะ
อืม เก็บก่อนเนาะสลุง
แมงกินน้ำนะเจ้า
แมงกินนี่เห็นไหมหักเองนะเนี่ย
แม่น
ไม่ใช่ว่าเป็นที่เรา สองคนนะ
แมงกินเนาะเถาะเพราะว่าเพิ่นหวานเด้สัน
จ้า
เอาขาขาก็เอาได้จ้ะพี่น้องหวานคือกันเนาะเถาเนาะ
โอ้นี่ราคาหวาน
พอดอกเพิ่นยังน้อยอยู่ได้สัน มันความงามจ้ะ
แต่ลงไม่เห็นแน่
บ่เห็น
นี่สวยๆจ้ะ
นี่จ้ะตัวนี้จุ่มนี่มาเนี่ย โอ้ค่ะ เบิ่งแมงเพิ่นจะกินหลายเนาะเถอะเนาะ
จ้า สวยๆจ้ะ นี่จ้าหมานเหมือนเดิมจ้า
เนาะงามอีดีเนาะเถอะเนาะ
จ้า
ไป ปนที่สองจ้ะพี่น้องฝนทำเททำว่าเนาะบ่ต้อมเนาะ จุดเปลี่ยนแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะคุณนะ เอาได้อยู่บ่เถอะ ได้ปะ
ได้อยู่ อือหือเสียดาย
ขาเหนียวเหนียวเนาะ
ขา
ดินขนาดเหนียวเหนียว เถอะ หักแล้วเถอะ พอจิ้มไปกับขากับบ่หันอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ไงเห็นปะ พี่น้องจ้ะยังขาวอยู่เลยจ้ะทอแต่ฝนตกใส่น้อยเนาะ
จ้ะ
เบิกนะ ตกเทตกว่าด้วยนะ
ตกจนเห็ด เปื่อย
อมน้ำ นี่เด้ อะดิ ยังขาวอยู่เลยเท่าอันนี้
เท่าแต่ฝน
อืมเป็นลูกว่าฝนวะ
ขออนุญาตหักเลยจ้ะ
พุดไปกับขาเพิ่นกับบ่นั่นเลยเนาะ
จ้ะ
ยังกินได้อยู่บ่นะคะนะ
กินได้จ้ะ
โอ้ตัว
เอาจ้ะ
เจ็บใจขนาด ฝนเทตกว่าตกเทตกว่าจ้ะพี่น้อง
สวยๆจ้ะ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง ยังขาวยังแม่นยัง ยังขาวอยู่เลยจ้ะพี่น้องเนี่ยนะ เฮ็ดพ่นอมน้ำเนาะเถ่าเนาะโอ้ยพี่น้องจ้ะ
จ้า
ลึกแล้วเนี่ย ตัวไหนเอาได้ก็เอาเถ่าเอาบ่ได้ก็
ไม่ทำเชื้อ
เอาไว้ทำเชื้อเพิ่นต่อเนาะ
จ้ะได้จ้ะ ไป
เบิ่ง ฝนก็หยุดตกเมื่อกี้เนาะเถ่าเนาะ
จ้า
ปวดแล้วฝนจะพี่น้องตกแห้งเลยจ้ะ
สวยๆจ้ะไป
มามาเลยพี่ โอ้มีที่ขุดพร้อมป่ะเถอะ
อ้าว คมกริบพี่น้องมีด
เป็นทั้งมีดเป็นทั้งเสียมันปะ
จ้า
ปลายเคียวด้วยจ้ะพี่น้องทำได้เนาะ
ทำได้
เบิ่ง ค่ะ
ไป
รูปผลงานเด้อจ้ะพี่น้องเนาะป้าต้อมเนาะได้เต็มตะกร้าคือเก่าจ้ะ
จ้า
เสียดายเนาะอมน้ำก่อนเนาะโพนเมื่อกี้นี่เนาะ
จ้า
โอ้เสียดายจ้ะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมมานิว channel ด้วยนะครับผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า